สวัสดีครับ FC เดี๋ยวเรามา เสนอแนวทางอีกชุดหนึ่งนะครับ FC จากเด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ จับชนนะครับ จับชนคู่เงินคู่ทองนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับผม กานต์บ้านนา 95 เป็นช่องน้องใหม่ YouTube นะครับผมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับทั้งหมดนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับ FC เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านั้นก็ให้ไปก็คือ เด่น 4 ตัวมาตัวนะครับผมเด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ ทีนี้จะเอาเด่น 4 ตัวมาตัวจับชนกับคู่เงินคู่ทองนะครับ ผมว่าตัวไหน น่าจะมานะครับผม เดี๋ยวเราไปรับไปชมแนวทางกันนะครับ FC นะ เดี๋ยวกานต์บ้านนาเอาวางแล้วก็เอากล้องมาจับแล้วก็ FC ก็แคปหน้าจอไว้นะครับ หรือจดไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะ เอาไว้ดูย้อนหลังได้นะครับผมถ้าแคปไว้บางทีเราลืมนะครับ เราลืมดู แต่ถ้าจดเราจะจำแม่นกว่านะครับ แนะนำให้จดนะครับ FC นะจดใส่สมุดไว้เลยนะครับ เป็นแนวทางนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ FC นะสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ FC รอบนี้กองสลากออกวันที่ 17 นะครับ FC นะวันที่ 16 มันตรงกับวันครูนะครับ ทีนี้ขยับไปเป็นวันที่ 17 ก็จะตรงกับวันเสาร์นะครับ เสาร์ที่ 17 มกราคม 2569 เดี๋ยวไปรับไปชมกันเลยครับ นะครับผม เด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ จับชนนะครับ เด่น 4 ตัวมาตัวจับชนคู่เงินคู่ทองนะครับ ถ้า 5 6 7 8 มานะครับ FC ถ้า 5 6 7 8 มาบนล่างนะครับ FC นะครับ อันนี้กานต์บ้านนา 95 เอา ชุดคู่เงินคู่ทองมาจับให้ แต่ว่า FC เอาที่ตัวเองชอบนะครับ เอาที่ตัวเองชอบเพราะมันหลายหางอยู่นะครับ FC ก็กลับด้วยนะครับ กานต์บ้านนาก็กันไว้ให้นะครับ 5 6 นะครับ ถ้า 5 มานะครับ ก็จะมี 5 3 1 5 นะครับ 7 5 4 5 5 6 นะครับ 59 กันเบิ้ล55 นะครับ FC นะ ทีนี้ถ้า 6 มานะครับ 6 มาเนี่ย ก็จะ เป็น 6006 นะครับ เพราะคราวที่แล้ว เลขตัวนี้แหละเข้านะครับผม 4567นะเข้านะครับ ถ้า 6 มามันจะเข้า 6006 ตัว 16 ไม่มีนะครับ FC ไปเขียนกันหรือเขียนรูดเอาเองนะครับผม ถ้า 6 มาก็มี 60 64 26 86 56 67 ตัวกันก็ 66 นะครับ FC เนาะนะครับทีนี้ถ้า 7 มานะครับ 7 มาก็จะเป็น 71 75 37 97 67 นะครับ 78 กันเบิ้ลก็ 77 ชุดนี้มันจะชนกันนะครับ 6 กับ 7 นะครับ FC กลับได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้า 8 มานะครับ 8 มาก็จะเป็น 82 86 48 08 นะครับ 78 89 นะครับ กันเบิ้ลก็ 88 นะครับ 4 ตัวมาตัวนะครับผมอันนี้คือเอาชุดคู่เงินคู่ทองมาจับให้นะครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับถ้ามีเลขดับนะฮะหรือมีแต้มบนแต้มล่างนะครับ FC นะ FC เอามาตัดเล่นได้เลยนะฮะแต้ม 2 ตัวบนแต้ม 2 ตัวล่างนะครับ FC ถ้ามีนะครับผมเอามาจับแล้วก็ตัดออกได้เลยนะครับหรือว่าถ้ามีเลขดับนะครับเลขดับบนล่างนะครับ FC ก็มาตัดดับนะครับก็จะเหลือตัวเด่นให้ FC ไว้ลุ้นนะครับผมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 นะครับ FC นะ เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นสูตรคำนวณนะครับผมเป็นสูตรคำนวณเลขแห่งอนาคตนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ FC เนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมคราวที่แล้วมันเข้า 6 กับ 7 นะครับผม แต่มันไปออกคู่ทางนะครับแต่ถ้า 6 มาเนี่ยมันจะเข้า 06 เต็มๆเลยนะครับ FC นะครับผม 16 ไม่มีนะฮะ16 ไม่มี FC ต้องไปรูดเอานะครับตัวที่หายไปนะครับผม ทีนี้เรามาดูEP แรกที่ผมให้ไปนะครับอันนี้ EP 2 เนาะ EP แรกที่ผมให้ไปนะครับ นี่ครับผมเด่น 4 ตัวมาตัวนะครับบนล่างนะครับ5 6 7 อันนี้ สถิติเก่านะครับนี่ครับ เข้าตลอดนะครับ FC เดินดีตลอดเลยนะครับผม นะครับ เข้าตลอด เข้าหลักหน่วย หลักหน่วยหลักร้อยนะครับเข้าบนล่างนะครับ นะครับ FC ล่าสุดก็ 6 7 นะครับเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมอันนี้คือสถิตินะครับผม กานต์บ้านนาจะเทียบชุดให้นะครับอันนี้คือจับให้นะครับ FC นะเนี่ยนะครับ จับให้เลยนะครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้า6มามันก็จะเข้า6006เต็มๆนะครับ แต่ไม่มี16นะครับ FC ถ้าหลัก6มานะครับ แต่06เนี่ยเข้าเต็มๆนะครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับ สลากกินแบ่งรอบนี้จะออกตรงกับวันเสาร์นะครับวันที่17นะครับผม เลื่อนไปออกวันที่17แทนนะครับเพราะวันที่16เนี่ยตรงกับวันครูนะครับผม เลขที่น่าจับตามองก็คือ7117นะครับ FC นะครับเลขวันครูนะครับผม ขยับเลยครับผมพอ16มาแล้วก็ขยับแต้มเอาก็ได้นะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ FC นะครับผม FC ก็ลองหาตัวจับนะครับตัวจับมาจับดูนะครับผม คู่กายตัวเด่น4ตัวมาตัวนะครับ5 6 7 8นะครับ FC ก็ลองเอาตัวเด่นอีกชุดหนึ่งที่หลุดไปล่าสุดก็คือ3นะฮะเอาสูตรที่ดับ เผื่อรอบนี้มันจะเดินนะครับรอบนี้มันเด่นก็คือ เด่น0นะครับเด่น0ตัวเดียวบนล่างนะครับ FC นะครับ FC ก็เอา0มาจับใส่5 5 5005 6006นะครับ0770 0880นะครับผมลองดูครับ FC นะครับเนาะเพื่อ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ พิจารณาเพราะไอ้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นที่ หลัก3ที่มันหลุดไปล่าสุดนะครับผมหลัก3ที่มันหลุดไปล่าสุดเนี่ย มันเพิ่งหลุดงวดแรกนะครับ FC นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรอบนี้นะครับกันไว้ก็ดีนะครับผมก็ลองเอาเด่นนะครับบนล่างก็คือหลักศูนย์รอบนี้นะครับมาจับใส่5 6 7 8ดูนะครับผม กลับด้วยนะครับ FC นะครับไม่กลับตับแตกนะครับผม อาจจะเป็นเลขมงคลสำหรับ FC ก็ได้นะครับผมกานต์บ้านนาก็เสนอแนวทางให้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้เขียนลงให้นะครับแต่ว่าเราก็ใช้สูตรนะครับก็สูตรก็จำง่ายๆก็คือ FC ก็เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยคูณกัน3ครั้งหรือบวกกัน3ครั้งนะครับก็บวก9คงที่นะครับ รอบนี้มัน706ใช่ไหมฮะ706ก็7321นะครับก็ได้ เอาตัวท้ายนะครับ ตัด2ออกก็เหลือตัวเลข1เอา1ไปบวก9นะครับก็เท่ากับ0นะครับผมก็เอามาใส่ไอ้ชุดเด่นของกานต์บ้านนาดูนะครับเผื่อจะเป็นเลขมงคลแล้วก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เอานะครับเนาะ เผื่อจะถูกรางวัลที่1กันนะครับเนาะ นะครับคราวที่แล้วก็ใครที่โชคดีก็ยินดีด้วยนะครับ กานต์บ้านนาก็จะมี2แนวทางให้เลือกนะครับผมก็จะเป็น สูตรคำนวณกับไปจุดเลขธูปนะครับตามสถานที่ต่างๆรอบล่าสุดนี่เข้าหลายสำนักครับทั้งเลขธูปแล้วก็เลขคำนวณนะครับเนาะ ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากทางช่อง เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขอีกสักรอบนะครับเนาะ FC เนาะนะครับผม จดไว้นะครับ FC จดไว้นะครับถ้าแคปนี่ยังไงก็ลืมครับ ผมแนะนำให้จดดีกว่านะครับ จดแล้ว FC ก็หาตัวแต้มนะฮะแต้มบนแต้มล่างนะครับ แยกไว้เลยนะครับ แยกบนแยกล่างแล้ว FC ก็เอาแต้มมาตัดนะครับ ถ้า FC มีแต้มดีๆนะครับ หรือมีเลขดับดีๆนะครับ เอามาตัดไอชุดที่กานต์บ้านนาเสนอให้นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันอีกสักรอบนะครับผมก่อนจะปิดคลิปนะครับนะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ หรือจดไว้ก็ได้นะครับ FC นะ แต่ 5 6 7 8เนี่ยเป็น 4 ตัวมาตัวเนี่ยเดินดีนะครับ FC นะเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ บางทีก็กอดคอกันมานะครับ บางทีก็มาตัวเดียวนะครับ ไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ FC นะครับผม ของสลากจะออกวันที่ 17 นะครับ FC นะ 17 มกราคม 69 นะครับ ฝากด้วยนะครับ FC นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือเด่น 4 ตัวมาตัวนะครับ กานต์บ้านนาก็มีสถิติให้นะครับ FC ก็ลองแคปหน้าจอไปพิจารณาดูนะครับ ถ้าเดินดีก็ 1 2 3 4 แถวแถวนี้เดินดี 4 นะครับ 1 2 3 4 อันนี้ก็เดินดี 4 นะครับ FC แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ FC แถวนี้เดินมา4 ตัวนะครับ อันนี้ก็เดินมา 4 ตัว นี่เดินมา 3 ตัว อันนี้เดินมา 2 ตัวนะครับ แถวนี้เดินมา 2 ตัว แถวนี้เดินมา 3 ตัวนะครับ แถวนี้เข้ามาแล้ว 4 ตัว แถวนี้ก็เข้ามาแล้ว 4 ตัว แสดงว่าเดินดีก็นี่แหละครับ FC เล็งๆไว้แถวๆนี้นะครับผม หาตัวมาจับเอานะครับผม ฝากด้วยนะครับ FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องกานต์บ้านนา 95 ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องนะครับนะครับ สถิตินะครับผมสถิตินะครับ FC ก็แคปไว้เลยนะครับผม ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอเสนอสินค้านะครับ FC นะขอเสนอสินค้าเป็นรูปแบบชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ ช่วยลดไขมันลดความดันคอเลสเตอรอลนะครับผมลดน้ำตาลในเลือดของผู้ป่วยเบาหวานนะครับช่วยล้างสารพิษในร่างกายนะครับค่าบำรุงนะครับบำรุงค่าตับค่าไตดีขึ้นนะครับ FC นะชงทานกินตอนไหนก็ได้นะครับ FC นะครับเป็นซองสะดวกชงข้างในมี 30 ซองเล็กนะครับเติมน้ำร้อนชงกินจนกว่าจะจืดได้เลยนะครับผมตัวนี้ฝากด้วยนะครับ FC เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ FC นะ ผู้ที่สุขภาพดีอยู่แล้วก็กินได้นะครับ กินเป็นชาปกติได้เลย ไม่มีคาเฟอีนนะครับ FC ชาตัวนี้ไม่มีคาเฟอีนนะครับ เป็นชาพระจันทร์ยิ้มนะครับ กานต์ บ้านนา 95 เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ห่อหนึ่งก็มี 30 ซอง ซองละ 250 บาทนะครับผม จะทานคู่กับไอตัวกระเทียมนะครับ กระเทียมอัดเม็ดนะฮะ อันนี้ก็ทุกคนรู้จักดีอยู่แล้วนะฮะ ยี่ห้อของขาวละออ อันนี้กานต์ บ้านนาก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับ เป็นอาหารเสริมนะครับ ไม่ใช่ยานะครับ อันนี้ก็ช่วยละลายไขมันในเส้นเลือดนะครับ ลดความดัน ลดไขมันในเส้นเลือด บำรุงหัวใจนะครับ ทำให้เลือดสูบฉีดไปเลี้ยงหัวใจดีขึ้นนะครับผม ตัวนี้ทานคู่กันเลยก็ได้นะครับผม นะครับ เพิ่ม power ให้กับร่างกายสักหน่อยนะครับเนาะ ฝากด้วยนะครับ FC นะ สุขภาพนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ใครที่ผ่านมาเห็นคลิปวิดีโอนี้ของช่องกานต์ บ้านนา 95 นะครับผม ก็ขอให้อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ร่ำรวยเงินทอง มีโชคมีลาภตลอดปี 2569 นี้นะครับผม แล้วก็ต่อๆ ไปนะครับ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีเงินมีทอง ใช้อย่าขาดมือนะครับ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ในวันที่ 17 มกราคม 2569 นี้นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ